สวัสดีนะครับวันนี้มาดูนะครับ เสียนุนะครับ แท็กล่องนะครับผม แท็กล่องน้ำนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหว่านข้าวนะครับ อันนี้นะของเสียนุนะครับ ยาวไปถึงด้านล่างนะครับวันนี้ วันที่14นะครับ กรกฎาคมนะครับเข้าพรรษาพอดีนะครับพรุ่งนี้15จะหว่านข้าวนะครับกับข้าวหอมปทุมนะครับ ไปดูนาปีนะครับ นี่ลองน้ำเนียนๆเลยครับวันนี้ นี่กับรอยที่2นะครับ ก็ เพื่อจะให้ผิวหน้าตึงครับเพราะว่าเป็นนาหวานนะครับ อากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยครับ ช่วงนี้ก็ ฝนพายุเข้านะครับ ตกแต่ตกปล่อยๆครับก็ดีหน่อยครับผม อย่าตกหนักมากนะครับมันจะ ทำให้ ชาวนาที่ จะหว่านข้าวหรืออะไรนะครับ มันจะเดือดร้อนนะครับผม มุมเดิมครับ ก็ให้ดูกันพอสมควรนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปดูน้ำต่อนะครับ ถ่ายให้ดูกันว่า ซักร่องน้ำครับ เดี๋ยวเพื่อพรุ่งนี้จะหว่านข้าวนะครับ กับข้าวหอมปทุมครับวันนี้นาของเสียนุนะครับ ก็ ฝาก เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้ายังไงผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ